นี่ครับคุณผู้ชมครับคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับถูกแชร์ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน Twitter #เบสตงตงขึ้นเทรนด์นะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ สงกรานต์นะครับมีการปะแป้งกันที่ผ่านมาตัวของตงตงเองนะครับเดินทางกลับไปที่มหาสารคามก็คือตามข่าวก็บอกว่าไปหาคุณแม่แหละนะครับแต่ตงตงเองก็ไปเล่นสงกรานต์ด้วยที่นั่นปรากฏว่าคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับแน่นอนว่าหลายคนก็บอกอ้าวนี่สาวๆเต็มเลยนี่แต่ทีนี้มีอีกหนึ่งข้อมูลนะครับผู้ชมครับก็คือเพื่อนของตงตงหรือว่าคนที่อยู่เนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนเขาเองผู้หญิงในรูปเนี่ย ในวันนั้นเนี่ยตงตงไปเล่นสงกรานต์แน่นอนเขาเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงมีผู้หญิงหลายคนที่ขอถ่ายคลิปถ่ายภาพกับเขา เป็นเรื่องปกติเขาว่าแบบนี้นะครับแต่หลายคนก็บอกว่าใกล้ชิดเกินไปหรือเปล่านะครับแต่คนในคลิปเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนของหนุ่มตงตงแน่นอนว่าเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่คุณพ่อสมรักเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเรียกได้ว่าทิ้งบอมไปที่ตัวตงตงเลยก็ว่าได้มีทั้งเรื่องการนอกใจนะครับเอามีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องการเกาะลูกสาวอย่างเบส อยู่ที่บ้านมาอยู่ที่บ้านหลายปีไม่เคยช่วยออกค่าน้ำค่าไฟกินอะไรเบสก็ออกเองความไม่สปอร์ตความไม่แมนและที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักก็คือเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะครับที่พ่อสมรักบอกมีการง้างมือจะตบเห็นมากับตานี่นะครับคุณผู้ชมครับแต่คลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับคนที่เขานำคลิปมาลงใน Twitter ก็บอกว่าอ้าวไหนบอกกลับมหาสารคามไปหาแม่ไงยังไม่เห็นแม่เลยนะเห็นแต่ไปเล่นสงกรานต์กับสาวๆนี่ แล้วก็มีคนเข้ามาโพสต์ต่อใน Twitter นะครับหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ไปเนี่ย เขาก็บอกว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยคือเพื่อนของเขาเอง เขาเป็นเพื่อนกันก็คือผู้หญิงในคลิปกับตงตงนะครับมีทั้งภาพในคลิปนะครับค่อนข้างที่จะเล่นน้ำกันแหละใกล้ชิดเป็นเพื่อนกันแล้วคนที่เจอช่วงสงกรานต์เนี่ยเยอะมากขอถ่ายรูปกับตงตง ส่วนจะลงอะไรเนี่ยก็ขอให้อย่ามั่วมากเขาก็เข้ามาบอกชี้แจงว่าเป็นเพื่อนเขาเองแล้วทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนกัน แต่หลายมุมมองในโซเชียลก็บอกว่าใกล้ชิดไปหรือเปล่าเพื่อนที่ไหนทำแบบนี้ เจ้าของคนที่เขามาชี้แจงเขาก็เม้นตอบอีกครับว่าวันนั้นที่เจอวันสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยที่สารคามเนี่ย ตงตงบอกว่าตนเองเนี่ยโสดแล้ว เท่าที่เพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟัง เหมือนก็มีการถามกันว่าโสดแล้วหรอแซวกันอะไรแบบนี้ตงตงบอกโสดแล้ว นี่ครับ เขาก็เลยมาคอมเมนต์อ้าวแบบนี้แสดงว่าพ่อสมรักโกหกนะสิที่ไปร้องไห้ขอให้ช่วย เขาก็เลยเดากันว่าน่าจะไปง้อแหละครับพอเล่นสงกรานต์เสร็จน่าจะตามไปง้อสาวเบสที่บ้าน แต่สาวเบสประกาศนะครับคุณผู้ชมครับที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกว่าห้ามให้ตงตงเข้าบ้านโดยเด็ดขาด ถ้าพ่อเอาตงตงเข้าบ้าน หนูจะออกไปคนหนึ่งนี่คือสิ่งที่พ่อสมรักบอกว่า เบส ประกาศไว้นะครับก็เลยไม่กล้าพาตงตงเนี่ยเข้าไปนั่งคุยในบ้านได้แต่นั่งคุยกันหน้าบ้านที่พ่อบอกว่ามาร้องห่มร้องไห้เนี่ย นี่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหนะครับแต่เดี๋ยวคงต้องรอฟังจากปากของตงตงด้วยอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่านี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณพ่อซึ่งดูเหมือนว่าก็จะโดนลูกสาวอย่างเบสเนี่ยเบรกไปแล้วในการให้ข้อมูลกับสื่อ แต่การออกมาให้ข้อมูลครั้งนี้ก็น่าจะเดือด ได้โดยเป็นการทิ้งบอมลูกใหญ่ แล้วก็ตอกย้ำความสัมพันธ์ที่จบลงไม่ค่อยดีของทั้งสาวเบสและก็หนุ่มตงตงครับ